โอเคครับก็ ถ้าที่เราเป็นไปก็จะเอ้ยตัวอะไรก็ที่เราเป็นไปก็จะทำทีหลังนะคะเพราะว่าโปรแกรมของผมมัน ว้ายว้ายว้าย ว้าย ว้ายเพื่อนเฉยไม่ได้ ว้าย เพื่อนเฮ้ยคลิปนี้จะกอยไม่ได้ด้วย แล้วก็ไม่ขอระทึกด้วยว้ายบ้า ว้าย โอเค ที่ไอ้เวียมไม้ เอาเพื่อนเอาไปเชื้อเพลิงเลยเพื่อน อืมเป็นพ้าเลย นี่อย่าไปเชื้อเพลิงดีกว่าเพื่อน ต้นไม้ ที่ได้อืม เยี่ยมมีบ้านอยู่ด้วยเหรอ กระสุนของน้าเหลือเพื่อน วันนี้ผมก็จะพยายามพูดเบาๆที่สุด ผู้อ่านไป มายาตายเลยเพื่อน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 ไปแนวไม่ ไม่ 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 โอเคตอนนี้สามนาที โอ้ย เราจะให้เรื่องแบบในตามหน้าจอนี้ก็ได้นะทุกคน แล้วก็มันมันก็แหลกจริง มันแหลกอ้ายบ้า ยายาโยยายี ปีโบ ยาโยยีซู จียูยา ยาน เกมโคตรยากเลยนี่มันเอียงฉันเขียนมัน อืมบอลเหรอใช้บอลในการซื้อ โอเค อืม ส่วนตรงนี้ก็ จะมีโบสถ์มีโอธนาคาร ธนาคารกรุงไทย อืมซื้อเงินได้ด้วย แล้วก็หมอ เฮ้ยหนึ่งบอลนี่เหรอ หนังสือพิมพ์ ถ่ายรูป
เขาไม่เล่นกับ Skibidi แล้วว่ะ ไม่แต่ว่าเขามี
เฮ้ย
เออเฮ้ยได้เวลาดูหนังเอเลี่ยนว่ะ หนังนี่ไปโหลดจาก YouTube มาไม่ได้ทำไมภาพสี่ร้อยแปดสิบ พี จังเลยเนี่ย เอเลี่ยนเจออะไรหรือยัง
ยังหาอยู่เลยเนี่ยไม่เห็นอะไรเนี่ยฉันต้องเจอด้วยไง
น่าสิถ้าเกิดว่าซ่อนตามตรงนี้นี่โคตรจะเนียนอะบอกเลย
เขาไม่ได้ใส่ตรงแบบไอ้ที่เก็บแก้วน้ำใช่ไหม
เฮ้ยมันก็สงสัยมาเหมือนกัน
เจอแล้ว
ไหนเอ้ย ไหน
แก้วน้ำจริงด้วย
โอ้นี่ไงนี่ไง
อะไรดำๆเนี่ย
โอ้โหในที่สุดเรารอดทุกคนครับไม่แจ้งเตือนเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกแกะสลักเลเวลใหม่ในวันศุกร์อ๋อเขาเป็นเพื่อน ใหม่เรื่อยๆเว้ย แต่ตอนนี้คือเราผ่านแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยคลิปนี้ต้องปิดไปไหนเนี่ย บักอีกโอ้เจ๋งสุด อ๋อสิบห้าพันธบัตร หนึ่งร้อยพันธบัตร นกบวชเจ็ดสิบห้าพันธบัตร
ก็เป็นที่หนึ่งทั้งสองคลิปเลย
อ๋อ ยี่สิบโอเค
ทำ challenge ให้ตัวเองสักหน่อยด้วยการ
อืม
ห้ามลงสี
<coughs>
ไม่ได้สิพวกนายต้องทำ challenge กับฉันด้วยเพราะพวกนายคือเพื่อนของฉัน ไม่แน่นะพวกนายนะวาดอย่างเดียวอาจจะสวยก็ได้นะเว้ยทำไปเล่นไปเดี๋ยวมาดูเลยแล้วกันนะทุกคนนะ
อยากเล่นคนเดียวจัง
นี่มันโคตรเทพอ่ะ
ห้ามลงสีคือแบบห้ามลงเงาด้วยเนี่ย
ห้ามลงทุกอย่างคือวาดแค่เส้นอย่างเดียวเข้าใจไหมวาดเส้นน่ะ
เย่สามคนสามคนขออีกคนอีกคนอีกคน เฮ้ยขออีกคน ขออีกคน อีกคนขออีกคนเพลงคุณคุณ
ด้วยนี่ดูดิว้าว
ขออีกคนครับขออีกคน โอเคครับ
เฮ้ยตอนนี้ทุกคนครับมีทั้งหมดหกสีนะ
ไป Dead Round Game
เออใช่หมดเลยหมดเลยซื้อทั้งหมดเลยก็ดีนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปทำการวาดเลยดีกว่าพวกนาย
เอ๊ะเกมพิพอด
สามสามประจำ
เอาตอกไปขาย เนี่ยหมอคะโอ้ยขอขอ มันเจ็ดสิบคนเดียวเลย อืมปืนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เครื่องสิบชิ้นอันนี้เจ็ดสิบห้าปืน มีอะไรยี่สิบบาทบ้างนี้ เอออันนี้สามสิบห้าเลยเหรอ ลูกซองห้าสิบ
surfboard เอออาจจะใช่ที่เป็นโต้คลื่นบ้าง surfboard
ซื้อถ่านหินจากร้านค้าทั่วไปอ่ะ
ฉันก็วาดยากว่ะนี้ไอ้เดี๋ยววาดเป็นทะเลก่อนทุกคนประมาณนี้เราจะใช้ขนาดเส้น
อืมจะซื้อเองเพื่อนไม่ต้องห่วง
ไม่รู้ว่าจะวาดทะเลยังไงให้มันเหมือนทะเลเลยอ่ะต้องเป็นสีฟ้า
โอ้ยนายมาจากทะเลนะว่าทะเลบ้านเกิดนายไม่เป็นหรือไง
เออ สีฟ้าด้วย
ว่ามันเป็นคลื่นอะไรก็ได้ ศิลปะหัดมีความคิดสร้างสรรค์บ้าง
ตอนนี้นะครับเราก็มาจากรถไฟไปกรุงศรีอยุธยา ยายา วี เรือจะเข้ายัง
โอ้ยไม่ใช่คนทำลายโอเคเรียบร้อยดูเวลาเ
ไอ้ความสิ้นหวังของฉันที่มันเกิดขึ้นในตัว
เฮ้ยแล้วทุกคนแข่งขันน้อยมากเลยดูดิ
เพื่อนจะใช่ขับเอง อืมเพื่อน
ตอนแรกเข้ามาเยอะอยู่เลยอ่ะ
เพื่อนเรา
นี่ของฉันของฉัน
อืมเชื้อเพลิงเยอะเลย กระเป๋าสัมภาระเตรียมตัว พัว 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 โอ้ยโอ้ยหนึ่งพันเมตร เร็วยัง มาดูเหยียบใต้ เตีย เดโอ้โหควันควันควันพิษเฮ้ยเฮ้ยว้าย เพื่อนมีบ้านถูกไฟเผาเพื่อนจอดมีบ้านถูกไฟเผาจอด โอเค
เรามาเจอได้กันใหม่นะเจ้าแมนทาสีนะ
รอบนี้ถ้ามีคนออกก็อย่าเบลอนะแมงทาสี
เออนายมีคนออกที่นี่เออในเกมพังเนี่ยไม่มงกุฎ มาแล้วมงกุฎกันดีกว่ามงกุฎแบบเส้นอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะเลือกเส้นทุกคนเป็นระดับเดียวแล้วกันเป็นแบบเส้นใหญ่ๆเส้นเดียวเลยจะได้ไม่ทำให้ทุกคนก่อน มองเป็นมงกุฎจะไม่ได้มองเป็นธงนะทุกคนนะ ใส่ตรงนี้ไปให้มันดูเด่นตรงส่วนศีรษะเออพระราชาประมาณนั้นน่ะ แหลมๆหน่อยแหลมๆหน่อยให้มันดูมีออร่านะทุกคนนะเราลงสีไม่ได้เราก็เพิ่มแบบการวาดมากขึ้นพวกนายมั่นใจกับภาพนี้ไหมครับ
อ่าโอเคครับเรามาอ่านกันแล้วกัน เย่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 เอเย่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 เอเย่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  เย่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 เอเย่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 เอ
ตรงนี้โอเคถือว่าเป็นมงกุฎที่ดี
เฮ้ยรอด้วยเพื่อนฉันไม่ได้
แต่ละคนว่าจะเป็นยังไง
เวลาโอ้โห นี่ผมคือพระ พระพุทธรูป เออเออนี่ ว้าว บ้านไฟไหม้ เพื่อนจอดบ้านไฟไหม้เพื่อนจอดบ้านไฟไหม้ จอด
ของฉันเองโอ้โหเสียงจังเลย
กระทงเลยเนี่ย โอเคของแต่ละคนก็สวยทุกคนครับมงกุฎสีเหลืองอ่า
เอา นึกว่าเรือใบ
อิ
โอเคนึกว่าข่าวอ่ะ
อุ้ยเขาลากมงกุฎมีสวัสดิ์มาก
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ย เอาล่ะเรามาโหวตภาพที่แย่ที่สุดกันก่อนเลยผมโหวตให้ที่ไม่ได้วาดแล้วกันอ่า
ด้วยอ่ะ
ที่แย่กว่าที่วาดไม่ลงโจทย์ก็คือไม่ได้วาดเนี่ยแหละทุกคน อันนี้โหวตดีสุดผมให้ที่มันมีคนใส่มงกุฎแล้วกันนะครับ
อาซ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 าอูซาซาซากิยูโอ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายคนนี้
จาง
สวัสดีจ้าต่อมาถุงมือว่ะ
ง สกา
อุ้ยถุงมือฉันจำได้ว่าในคลิปก่อนหน้านี้ฉันวาดไม่ค่อยสวยเลย
ส่วนฉันคนธรรมดาฉันไม่สวยด้วยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวฉันจะแก้มือแล้วกันในการที่ตอนนี้ฉันจะเอามือฉันดูแล้วก็เทียบนิ้วเลยว่าอันไหนยาวกว่ากัน
อืมสี่พันกว่าเมตร
เออเพราะครั้งก่อนจำได้ว่าฉลามพิการวาดฉันว่านิ้วมันเท่ากันไปหมดใช่ไหม
เพื่อนมีแชมป์จอดรถ
เออนายจะว่าอะไรเรื่องของนาย
เออว่าเออว่าให้มันดีแล้วกัน
เพื่อนอาจารย์สีเลือด
บอกตัวเองเถอะ
ไม่โอ้ยฉันอยู่ทุกรอบ
บอกเธอ
นายกล้าพูดอย่างนี้ฉันได้ไงฉันอยู่ทุกรอบโอเคประมาณนั้นแหละไม่มีอะไรจะแก้แล้วทุกคน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่เลยอ่ะ
เพื่อนใครมีผ้าเผียบ้าง
ว่าไปเรื่อยๆเริ่มใส่แบบนี้แหละ
เวลาตอนนี้ทุกคนเหลือ
ขอพันแผล เพื่อนเอาตายกันหมดแล้ว ไม่นะ ตายกันหมดแล้วว่ะ
เอาล่ะทุกคนได้เวลา
ปลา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 นะนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าภาพของแต่ละคนนั้นเป็นยังไง มีมือออกเยอะไหมในทำไมมือใส
เสีย